สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการอาตตี้รีวิวค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าร้านของก๋วยเตี๋ยวไก่ชัยมงคลนะคะ วันนี้ค่ะน้องอาตตี้จะมาพาทุกคนมารีวิว การกินก๋วยเตี๋ยวไก่ชัยมงคลค่ะ ตามมากันเลยค่ะเพื่อนๆเข้ามาในร้านเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้น้องอาตตี้ก็ได้เข้ามาภายในร้านแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินกันนะคะ นี่ค่ะเมนูของเราเมนูของทางร้าน มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ทั้งทีนะคะ เราจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นเมนูแนะนำเมนูเด็ดของทางร้านค่ะ เอามาอย่างละหนึ่งค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่เอาเส้นเล็กนะคะ แล้วก็เกาเหลาไก่ตุ๋นค่ะหนึ่ง ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะอีกหนึ่งค่ะ เราก็จะมารอรับชมอาหารของเรานะคะ ที่เราสั่งไป ค่ะ และนี่ก็คือเมนูที่เราได้สั่งมาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับประทานกัน แล้วมาคุยกับเจ้าของทางร้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าขอเชิญแนะนำชื่อให้กับ คนที่เขาจะมากินหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อฟักแฟงนะคะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ชัยมงคลซอย 4ค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าเจ้าของทางร้านเจ้าของได้เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ก็เข้า1ปีแล้วค่ะ ในเดือนนี้ก็คือ ค่ะ
แล้วก็ อยากทราบว่าทำไมถึงมาถึงเจ้าของถึงคุณแฟนมาเปิดธุรกิจขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ก็คือตอนแรกว่าจะขายเล่นๆค่ะ ก็คือไม่ได้คิดจริงจังอะไร แต่ว่าก็คือทำไปทำมาก็คือปรับปรุงสูตรอะไรจนมันทำให้ลูกค้าเราติดแล้วก็เยอะขึ้น แล้วตอนนี้กำลังจะขยายสาขาค่ะ ไปอยู่แถวเซ็นทรัลค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะกับการขายก๋วยเตี๋ยว คุณแฟนรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับการขายก๋วยเตี๋ยว
ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยจะ ก็ต้องมีบ้างที่วันไหนที่แบบมีเงียบมีอะไรบ้างแต่ว่าด้วยสูตรของเราด้วยไก่ของเราที่ทำก็คือจะมีลูกค้าขาประจำตลอดค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับรายได้ในการขายก๋วยเตี๋ยวว่ามันถึงพอประมาณถึงกับ อยู่ได้ใช่ไหม
ก็อยู่ในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็อยู่ได้ค่ะก็คือได้เรื่อยๆค่ะไม่รีบร้อนอะไร
ค่ะ เมนูเด็ดที่ต้องมาร้านนี้แล้วต้องสั่งคือเมนูอะไรคะ
ค่ะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะเส้นบะหมี่นะคะเพราะว่าบะหมี่เนี่ยคือเราทำเองค่ะก็คือแล้วก็น้ำซุปเนี่ยเราจะใช้เวลาในการเคี่ยวค่อนข้างจะนานนะคะแล้วไก่นี่เราก็ได้ซื้อมาจากพื้นที่ที่ได้มาตรฐานค่ะแล้วก็สุขลักษณะอนามัยค่ะ
แต่แบบอยากทราบถึงเรื่องน้ำอะค่ะว่า
เมนูน้ำนะคะก็จะมีอัญชันมะตูมค่ะแล้วก็กระเจี๊ยบเก๊กฮวยถ้ามีครบเลยนะคะก็คือเราทำเองค่ะสะอาดแน่นอนค่ะแล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวานพวกกาแฟชานมโกโก้อะไรประมาณนี้นะคะก็มีเยอะค่ะก็แล้วก็ของที่เป็นขนมก็จะเป็นตัวนี้เป็นถั่ว แล้วก็จะมีเครื่องเคียงก็คือแคบหมูค่ะ
นะคะเราจะมาลงมือทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ เริ่มค่ะ เมนูแรก
ตอนไหนก็ได้ไปซื้อ
เราจะมาชิมไก่กันก่อนนะคะ
มันต้องก่อนเพราะว่ามันไม่เกินบ่าย
ตีนไก่
3บ่าย 5ต้องไปซื้อของ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ไปบ่ายก็ได้แต่ไม่เกิน5 โมงก็เพราะว่า4-5 โมงแล้วแต่ไปซื้อของ ค่อยไลน์มาจะเอาช้อนเอาอะไร คุยกันจัดการเขาก็ได้
อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไก่นี้เปื่อยแบบลุยมากเลยค่ะลุยแบบในปากเลย ไม่ต้องเคี้ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เราจะมาชิมเส้นกันนะคะ เส้นนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำซุปหวานมาก ไม่ทราบว่า ทางร้านต้มน้ำซุปกี่ชั่วโมงคะตอนเนี้ย ต่อไปเรามาชิมไก่กันค่ะ ไก่ของทางร้าน เนื้อไก่ใช้เนื้อไก่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใหญ่มาก เนื้อไก่หวานมากค่ะ นุ่มด้วย อร่อยมากเลยค่ะเนื้อไก่ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูเมนูเล้ง น้ำแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะมากินน้ำกันนะคะ วันนี้น้องอาร์ตี้อยากกินน้ำสีม่วงคือน้ำอัญชันมะนาวของทางร้านที่ร้านได้ทำเองนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ น้ำกระเจี๊ยบก็หวานค่ะ สดชื่น และนี่ก็เป็นน้ำมะตูมนะคะ ของทางร้าน และอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือน้ำเก๊กฮวยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องอาร์ตี้ก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ชัยมงคลอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไก่ของเขาสะอาดและถูกหลักอนามัย ปลอดภัยมาก ไก่เนื้อนุ่มมากค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบ หวานน้ำซุปก็หวานมากค่ะ และอีกที่สำคัญนะคะ ทางร้าน เจ้าของร้านเป็นกันเอง ราคาก็ถูกมากเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นกันเองน่ารักพูดเพราะ ทางร้านนะคะ เปิดตั้งแต่9โมงเช้านะคะ จนถึง ปิดบ่าย 2:30หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ส่วนคนที่อยากเห็นคลิปนี้แล้วอยากมาทานนะคะ เดี๋ยวน้องอาร์ตี้จะ ติดตามลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็มาทานกันเยอะๆนะคะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ น้องอาร์ตี้จะพาไปทานร้านไหน ร้านที่เด็ดที่สุด ร้านไหนก็มาติดตามเราติดตามในคลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณค่ะ